สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมกรุใหม่นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนี่ลอยตัวบางบ้างหนาบ้างกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับองค์นี้เจ้าของเก่าล้างนะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวนี่หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับคราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าของเก่าล้างมาแบบผิดวิธีนะครับจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนี่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอได้เห็นยังพอได้สังเกตนะครับเราจะสังเกตเห็นใบหูทั้งสองข้างนะครับวิ่งตรงมาหัวไหล่นะครับหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกร่องจะสังเกตเห็นฐานแซมนะครับ ส่วนด้านข้างนี่จะสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่านี้ล้างพยายามล้างคราบขี้กุออกนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งจะฟูจะยู่จะยับจะย่นนะครับส่วนด้านหลังนี่จะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหานี่จะหลุดกระเทาะล่อนออกเกิดจากการล้างนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับขึ้นเป็นก้อน บางส่วนนี่จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่ม สังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา สภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับรอยตัวเม็ดเล็กๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับเพิ่งออกมาทำ YouTube ได้ประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม อยู่ในเพจนะครับใน Facebook นะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับขึ้นเป็นก้อนเป็นผดเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านล่างเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่เกาะตัวหนาแน่นเลยนะครับเนื้อหานี่สังเกตเห็นมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมก็ดีหรือผู้ติดตามก็ดีทางช่องทาง YouTube นะครับสังเกตเห็นมวลสารตรงขอบข้างนะครับ ลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวองค์นี้ เจ้าของเก่าล้างมาแบบผิดวิธีนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนผมอธิบายผิดพลาดนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมพยายามพัฒนานะครับและเรียนรู้ในการลงกล้องหรือการอธิบายนะครับให้ดีกว่าเก่าขึ้นตามลำดับนะครับสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับองค์นี้เป็นกรุใหม่นะครับสังเกตเห็นนะครับเจ้าของเก่านี่ล้างมาแบบผิดวิธีนะครับด้านหลังส่วนมากในสมเด็จบางขุนพรหมนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับสังเกตเห็นคราบความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับสังเกตเห็นคราบรอยปูต่ายนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ น้ำมันตังอิ้วนี่ จะฉ่ำเลยนะครับ พื้นผิวพระด้านในนี่ก็จะแห้ง เกตเห็นนะครับ เนื้อหาของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งมวลสารนี่ก็จะลอยตัวกระจายกระจายเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับนำของสนามหรือว่าของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับได้จับต้องได้นะครับ องค์ละพันสองพันมาทีนี่มา5องค์10องค์หรือบางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube หรือผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจนะครับ ต้องวิคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับความเป็นไปได้มีเหรอครับอย่างพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เกือบจะทุกพิมพ์นี่ราคาหลักแสนขึ้นนะครับ ไม่มีหรอกนะครับแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพันสองพันนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆหรือผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับของกลุ่มของบุคคลนะครับสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่คราบขี้กุนี่ก็จะฉ่ำนะครับ เนื้อหาจะฟูจะแห้งจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ พยายามไล่เก็บรายละเอียด เพื่อเป็นแนวทางนะครับค่ำนี้เรามาศึกษาสภาพคราบขี้กรุของกรุใหม่ในพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ท่านใดว่างๆนะครับยามค่ำ ลองเอาพระสมเด็จบางขุนพรหมที่ท่าน เช่าหามาในราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับท่านลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ แล้วท่านจะเห็นนะครับในสิ่งที่ผมสื่อ หรืออธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ เกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่จะฉ่ำเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมกรุใหม่ สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ